สวัสดีค่ะชื่อคุณอะไรคะ
กนกวรรณค่ะ
คุณตกวันชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
ติ๊กค่ะ
คุณติ๊กนะคะปัจจุบันคุณติ๊กเรียนอยู่คอร์ส N อะไรคะ
N1 ค่ะ
ค่ะตอนนี้ศึกษาหรือทำงานอยู่คะ
ทำงานค่ะ
ค่ะ ทำงานบริษัทอะไรนะคะ
บริษัทโชวารีจ n น l เซ็นเตอร์อยู่ที่อมตะนครชลบุรีค่ะ
อ๋อค่ะแล้วทำงานเกี่ยวกับด้านไหนคะ
ก็เป็นล่ามให้แผนกจัดซื้อค่ะ
ค่ะ เรียนถามคุณติ๊กถึงแรงบันดาลใจอะไรบ้างคะที่อยากมาเรียนกับอาจารย์แบงค์อะค่ะ
อ๋อก็ <laughs> จะสอบ N1 ก็หาสถานที่เรียนแล้วก็เจอว่าน่าสนใจค่ะก็เลยลง
ค่ะลองพอได้มาเรียนอาจารย์แบงค์แล้วคุณติ๊กมีความประทับใจอะไรบ้างคะ
แบบฝึกหัดเยอะ <laughs> ชีตเยอะเอกสารเยอะค่ะก็เลยคิดว่าเหมือนกับว่าน่าจะได้แบบ ทำเยอะๆน่าจะได้ชินอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะแล้วนอกเหนือจากนั้นประทับใจอะไรบ้างคะอย่างเช่นมีนักสอนเสริมมีนัก
อ่า
การบ้านเยอะๆแล้วก็สอนเลทอันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ดีค่ะ ก็รู้สึกว่า ความจริงแล้วคอร์สก็ไม่ได้แพง จากตอนสมัครอะไรเงี้ยนะคะก็เพราะว่าเหมือนแบบมีเสริมมีอะไรเงี้ยแล้วก็ เหมือนยิ่งสอนยิ่งเยอะขึ้นเรื่อยๆ <laughs> เฉลี่ยแล้วก็คงแบบไม่ได้แพงขนาดนั้นอะไรเงี้ย
แล้วนอกเหนือจากนั้นแล้วบรรยากาศในห้องเรียนเป็นไงบ้างคะ
บรรยากาศในห้องเรียนก็เรื่อยๆนะคะไม่มี
ค่ะ คุณติ๊กมีอะไรจะฝากบอกถึงอาจารย์แบงค์บ้างคะ
อ๋อก็อยากให้อาจารย์ทำหนังสือออกมาเยอะๆนะคะ <laughs> เผื่อ
ได้ค่ะ
แบบว่าคนสนใจที่อาจจะไม่ได้มาเรียนอะไรเงี้ยเขาอาจจะซื้อหนังสือไปทำได้อะไรเงี้ยค่ะก็แบบฝึกหัดก็ดี
ได้ค่ะ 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 ขอบคุณค่ะคุณติ๊กค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ